สุริยะ มนพร ร่วมคณะนายกลงพื้นที่นครราชสีมา เร่งเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วย ดร.มนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ร่วมคณะนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดนครราชสีมา ติดตามแผนการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา การบริหารจัดการน้ำ พร้อมลงพื้นที่การจัดงาน มหกรรมพืชสวนโลก นครราชสีมา 2572 โดยโครงการก่อสร้างสกายวอล์กบริเวณเขาเขื่อนลั่น อำเภอสีคิ้ว เพื่อผลักดันให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ และรับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายสุริยะได้กล่าวว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย และมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ โดยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจ และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เนื่องจากเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือประตูสู่อีสาน กระทรวงคมนาคมได้พัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันด้านโครงข่ายคมนาคมขนส่ง ครอบคลุม ทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ ทั้งภายในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างรายได้ ส่งเสริมภาคเกษตรกรรม รวมทั้งสนับสนุนการกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และสนับสนุนการท่องเที่ยวสู่การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน นายสุริยะได้กล่าวต่อว่า จากการที่กระทรวงคมนาคมได้เปิดให้ใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 ตอนบางปะอินนครราชสีมา ช่วงปากช่อง ทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ระยะทาง 77.4 กิโลเมตร โดยไม่เก็บค่าผ่านทาง เมื่อเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา พบว่ามีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมาก ทำให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการเดินทาง โดยการดำเนินโครงการณเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีความก้าวหน้าร้อยละ 94 คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบได้ภายในปี 2568 ส่วนการปรับปรุงทางหลวงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรภายในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียง กรมทางหลวงอยู่ระหว่างดำเนินโครงการศึกษาและออกแบบปรับปรุงทางหลวงหมายเลข 2 ระหว่าง กม.
177+412 ถึงกม. 251+299 ระยะทาง 73.87 กิโลเมตร และโครงการปรับปรุงทางแยกขนาดใหญ่จำนวน 5 แห่ง ได้แก่บริเวณสามแยกตลาดแค สามแยกบ้านวัด สามแยกโนนตะเถน สี่แยกสีดา และสี่แยกหนองแวง สำหรับแนวทางการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพท่าอากาศยาน เพื่อเพิ่มโอกาสการเดินทาง ทำให้การเดินทางมีความสะดวกรวดเร็ว และส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยว นายกรัฐมนตรีได้มอบให้กระทรวงคมนาคม พิจารณาแนวทางการใช้ประโยชน์สนามบินโคราช ให้มีความคุ้มค่า โดยจัดลำดับความสำคัญ และให้มีความเชื่อมโยงไปเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์รัฐบาลที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค รวมถึงการส่งเสริมการลงทุนในจังหวัดนครราชสีมา ในส่วนของการก่อสร้างท่าเรือบกด้วยค่ะ ดร.มนพรได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับการคมนาคมขนส่งทางน้ำกรมเจ้าท่า โดยสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 8 มีแผนปฏิบัติงานขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำในจังหวัดนครราชสีมา บริเวณลำน้ำคลองยาง ตำบลดอน ตะนิน อำเภอบัวใหญ่ และแม่น้ำมูลในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย เพื่อเพิ่มพื้นที่การกักเก็บน้ำ แก้ไขปัญหากระแสน้ำกัดเซาะตลิ่ง รวมทั้งแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง โดยมีกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคม 2567 ทั้งนี้เมื่อโครงการก่อสร้างต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วเสร็จสมบูรณ์ จะทำให้การเชื่อมต่อด้านคมนาคมขนส่งทุกโหมดสามารถเดินทางได้อย่างไร้รอยต่อ เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายการคมนาคมขนส่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามารถรองรับปริมาณการเดินทางและการขนส่งที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคต เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งกับภูมิภาคอื่นๆได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย อีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน